เจ้าบังอาจทำเลือดข้าเปื้อนธรณี ต้องตาย
เจ้าพี่ ไม่ละเจ้าค่ะ
แตงอ่อน แตงอ่อน นี่เจ้าสิ้นใจแล้วจริงๆแล้วแตงอ่อน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผีหาซาตานตนใด มันสิงเจ้าพี่วยราช ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อ แม่ หรือแม้แต่กระทั่งน้อง ถ้าเกิดไม่มีน้อง พี่จะไปพบเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ยังไง
มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริพองพัน ทั่วสรรพา ปานหงเหมรา
งอน เจ้าเคยงามเหมือนเดือนเพ็ญ ร่างของเจ้า ก็ร่วงโรยซีเซียวเหมือนจะเน่าเปื่อย พี่รักเจ้านะแตงอ่อน เจ้าได้ยินไหมแตงอ่อนถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสองคน เกิดร่วมภพมาเป็นพี่น้องกันอีกนะแตงอ่อน พี่จะตายไปพร้อมกับเจ้านะ พี่จะตายไปพร้อมกับเจ้า
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา